ทะเลทุกข์ พระอนุตตรธรรมมารดาเจ้า โลกนี้คือทะเลทุกข์ ทุกคนอยู่ท่ามกลางทะเลทุกข์ หากขาดสติปล่อยให้ล่องลอยไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งไม่เห็นฟากฝั่ง ยากที่จะช่วยเหลือตนเอง คนรวยก็มีความทุกข์ใจแบบคนรวย คนจนก็มีความทุกข์ใจแบบคนจน มีแต่เทพเซียนเท่านั้นที่ไร้ทุกข์ เสวยสุขอย่างเสรี ลูกๆทั้งหลาย ถ้าไม่เชื่อคำพูดของแม่ ก็ลองดู เวลาที่ทารกน้อย ครบกำหนดคลอด ออกมาดูโลก เสียงร้องอูแวอูแว ไม่ยอมหยุด ก็เพราะรู้ว่าได้ตกอยู่ในห้วงแห่งทะเลทุกข์แล้ว ดังนั้น ถ้าลูกๆผู้ลุ่มหลงทั้งหลาย ต้องการจะหลุดพ้นจากห้วงทะเลแห่งทุกข์ จำต้องละทิ้งความโลภ ความอยาก บำเพ็ญธรรม แสวงหาอริยผล เพื่อให้หลุดพ้นจากการเกิดตาย มุ่งสู่ดินแดนนิพพาน ชาติต่อไปไม่ต้องตกอยู่ในวัฏสงสารอีก ชาวโลกเมื่อทำความดีครั้งใด ก็จะเป็นสุขใจ เมื่อทำความชั่วครั้งใด จิตใจก็จะเป็นทุกข์ร้อน ไม่เป็นสุข เหตุนี้จึงชื่อว่า คนดีขึ้นสวรรค์ คนชั่วตกนรก คนดีย่อมสบายใจ คนชั่วย่อมทุกข์ใจ ความทุกข์ใจเกิดจากความโลภ ตัณหา ทะยานอยาก ถ้ารู้จักพอในสิ่งที่ตนมี ย่อมไร้ทุกข์ ถ้าว่าความรู้จักเพียงพอของมนุษย์นั้น ช่างหาได้ยากเสียจริง ตัณหา ความอยากภายในจิตใจ ไม่มีที่สิ้นสุด จึงยากที่จะข้ามพ้นจากความทุกข์ไปได้ เมื่อใดที่เกิดความทุกข์ใจ เลือดลมภายในแตกซ่าน ย่อมไม่อาจหมุนเวียนเป็นปกติ จึงเป็นที่มาของโรคภัยต่างๆ คนรวยก็มุ่งหวังจะร่ำรวยยิ่งขึ้น โลภไม่รู้จักจบสิ้น พยายามคิดหาอุบายวิธีการต่างๆ เพื่อกอบโกยได้มากยิ่งขึ้น ดังนั้น จึงเห็นได้ว่า ความทุกข์เกิดจากความไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี สรรพสัตว์ทั้งปวง จึงล้วนแต่ทุกข์